เป็นเรื่องให้ได้ลุ้นกันครับวันนี้กับสุดยอดเลขดังเลขเด็ดวันนี้เป็นเรื่องได้รวบรวมสุดยอดเลขดังจากคนดังและที่ดังๆเด็ดๆมาบอกจะมีที่ไหนบ้างไปดูจ้ะ
เลขที่ออกค่ะ
กะจะไปซื้อสักสองใบ
ยังไม่หยุดพูด
ยายขอหนูพูดมั่งเด็ก อันนี้เลขหายจุดนะคะแปดเก้าห้าของยายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์อันนี้นี่ข้างหน้าของยายนะแต่แปลกมากยังไงแล้วอะ
อือฮึ
ของยายมีทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะ ข้างหลังก็ทะลุมาได้ค่ะคืออะไรคะ
เอามือบัง
เอามือบัง
ทะลุมาอีก
ทะลุมาอีกและ
ในแท่งเดียว
ในแท่งเดียวมันแปลกตรงที่ว่าเราไปที่ อีกวัดหนึ่งอ่ะก็เราจุดอ่าเราล้วงมาได้แปด เก้าเอ้ยแปดห้าสี่
อืม
อืม อืม
เอาไงดี
มีคนกระซิบแว่วๆมาก็มีห้าศูนย์แล้วก็มีสองห้าเจ็ดเก้าขอให้ถูกทุกคนแต่รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ดันค่ะ ดันได้หนึ่งค่ะ ยายยังไงพูดต่อที่ยายว่าไง
จะกะจะไปซื้อลอตเตอรี่สักสองใบ
ค่ะ
อ่า
ไปไม่ได้แดกเลยไปไม่ได้แดกเลย
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มีอ่ะ ไปไม่มีคนเลยอ่ะ
ก็เราไปดึกแล้วอะเราไปโอ
ไปจนเย็น้แล้วอ่ะ
ไปจนดึกแล้วอะโอเคค่ะขอให้รวยทุกคนนะคะ
เห็นองค์ปู่แล้วหนูก็แบบ อยากมากราบองค์ปู่จังเลยทำไมองค์ปู่ดูศักดิ์สิทธิ์ดู เคร่งขรึมดู ไม่รู้ว่าใจหนูอยากมามากค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนั้นองค์ปู่อยู่จังหวัดไหนอำเภออะไร หนูก็เลยเข้าไปดูในเพจ
อืม
เฟซบุ๊ก อาจารย์นะคะ
ครับ เห็นว่าไอ้เรื่องบังเอิญของเราเนี่ย มันบังเอิญจริงหรือเปล่า เพราะเราถูกถึงสองงวดติดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะของงวดวันที่สามสิบธันวานะคะ
ครับ
อันนั้นหนูก็บังเอิญถ้าตามหลักของธรรมะมันก็คงไม่ใช่คำว่าบังเอิญมันคงจะถูกกำหนดไว้แล้วนะคะแต่ว่า
อืม
ในเรื่องของมนุษย์ก็คงจะว่าบังเอิญแต่สำหรับหนูหนูว่าหนูไม่ได้บังเอิญหรอกมันต้องมีเหตุปัจจัยที่ทำให้หนูต้องได้มาที่นี่ด้วยด้วย
อืม ครับ
บุญสัมพันธ์หรืออดีตชาติอะไรก็อันนี้หนูก็ไม่รู้นะคะแต่ รอบแรกก็มีโชคกับปู่
ครับ
ไม่ได้หันมาใส่ทั้งสองเขาเลยนี่
มารอดูกันนะครับว่าโฉมหน้าเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครบ่ายสามโมงวันนี้รู้กันจ้ะ